กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมวางแผนแท็กติกนะจัดทีมต่อสู้ turn-based ผสมผสานนะก็เกมนี้เป็นที่จับตามองอยู่เนาะก็ โปรโมทมาค่อนข้างจะยาวนะผมนานมากแล้วก็ได้ฤกษ์เปิดแล้ว 8 สิงหาคมนี้นะฮะ ก็จะมีลิงก์นะฮะลงทะเบียนก็บอกข่าวสารใหม่นะฮะใครที่ยังไม่เคยดูนะฮะแล้วก็ลงทะเบียนก็มาลงทะเบียนคลิปนี้ได้นะฮะจะได้ไม่พลาดวันเปิดจริงนะฮะก็จะมีเกมเล่นค่อนข้างจะดีมากนะเกมนี้ก็อย่าพลาดเลยนะฮะ ก็จะเป็นมันเป็นพิกเซลก็จริงแต่เป็นพิกเซลที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะฮะ คลาสสิกแนวนี้คิตตี้น่าจะชอบนะฮะ แล้วก็อีกหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับ อย่างเช่นFinal Tactics นะก็จะเล่นแบบนี้ได้ไม่ยากนะฮะ Final Tactics ก็ ใครเคยซื้อ Play 2น่าจะเคยเล่นนะแล้วก็ แนวนี้ก็จะมีกลิ่นอายของ Final Fantasy มาด้วยนะฮะก็ อยากให้ลองเล่นกันนะเดี๋ยวจะเปิดให้เล่นแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆนะมากมายเนาะก็ น่าสนใจมาก ก็ใครจะเล่นเกมนี้ก็ ถ้าเปิด store ไทยก็ใครมองหาร้านเติมเกมก็ทักไปที่เพจของเรานะร้านเรารับเติมเกมทุกเกมใน store ไทยนะมีหมดทุกเกมนะฮะตอนนี้ก็ Honkai Star Rail นะอีกหลายๆเกมก็ ทักไปที่เพจจะมีแอดมินบริการแล้วก็วันที่26ก็จะมีเกม อะไรวะ <laughs> อะไร God New World อะ Tower of God วันที่26จะเปิดนะ store ไทยก็เติมเหมือนร้านเราได้นะฮะยังไงก็ทักไปที่เพจแอดมินเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยมาบอกข่าวสารนะฮะสำหรับ วงการเกมสำหรับเกมใหม่ๆก็จะมีเกมนี้ที่น่าจับตามองแล้วก็วันที่28ก็มีเกมหนึ่งนะก็จะเปิดแล้ว28กรกฎาคมนี้ คล้ายๆแบบนี้แต่มีภาพ cutscene ที่สวยงามนะอันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะยังไงก็ มากดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะไม่ใช่ กดติดตามลงทะเบียนอย่างเดียวนะฮะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่สำหรับวงการเกมนะฮะเรามีทุกอย่างนะฮะกด sub ช่องผมช่องเดียวกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้รับข่าวสารเกมต่างๆและเกมใหม่ๆทุกวันนะฮะแล้วก็ร่วมสนุก stream ด้วยกันนะทุกวันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ลาไปก่อนสวัสดีจ้า